อ่านะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ อือหือกลิ่นนี้หอมมากนะครับ คล้ายๆกับที่อยู่บ้านเราเลยนะครับนะครับ สวัสดีนะครับทุกคนนะครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะพามาทำแกงขนุนนะครับ วันนี้พอดีได้ขนุนกระป๋องมานะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ กระป๋องหนึ่งประมาณห้าร้อยหกสิบห้ากรัมนะครับ มีเนื้ออยู่ประมาณสักสามร้อยกรัมนะ รวมน้ำรวมเนื้อแล้วก็ประมาณห้าร้อยกว่ากรัมนะครับ อันนี้เราก็จะใช้กระดูกหมูนะครับนะในการทำนะครับที่เครื่องแกงนะครับ เราจะตำเองนะครับ ก็จะมีพริก แห้งนะ อันนี้แล้วก็พริกแห้งนี้ประมาณสักแล้วแต่ชอบความเผ็ดก็เอาเผ็ดก็แล้วแต่เราแล้วนะครับ กระเทียมนะครับ ผมใช้ประมาณ เจ็ดแปด กลีบนะครับ ของ เป็นกระเทียมจีนนะครับ แต่หอมแดงผมใช้หอมแดงหัวใหญ่นะครับ ก็ใช้ประมาณสักสี่ช้อนโต๊ะนะครับ ให้ใช้กระเทียมน้อยกว่า หอมแดงนะครับอ่ากะปินะครับ ผมใช้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับปลาร้านะครับ ผมใช้อยู่ที่สองช้อนโต๊ะนะครับ ส่วนเกลือนะครับ ผมใช้หนึ่งช้อนชานะครับ ส่วนผสมอย่างอื่นก็มีแค่ ตัว มะเขือเทศนะครับ วันนี้เราไม่มีชะอมแล้วก็ใบชะพลูนะครับ เราเราแกล้งว่าเป็นใบชะพลูเนาะก็เอาใบตัวนี้นะครับ เป็นใบเหมือนใบคะน้านะครับ มาหั่นเป็นฝอยๆอย่างนี้ก็ได้นะครับ นี่แบบนี้นะ เดี๋ยวนะ ผมจะเอาตัวกระดูกหมูนะครับ ไปต้มก่อนให้มันเปื่อยก่อนนะครับ แล้วค่อยมาโขลกเครื่องแกงกันนะครับ อ่านะครับ อันนี้หมูนะครับที่เราเอามาตั้งไฟแล้วก็ต้มไว้นะครับ พอเดี๋ยวถ้าหมูเปื่อยนะครับ เราค่อยเอาน้ำแกงใส่นะครับ หรือว่าเอาเครื่องแกงใส่ลงไปเนาะ แบบนี้เลยนะครับครับ อันแรกนะครับ เราใส่เกลือลงไปเลยอ่า ตาม ตามด้วยพริกแห้ง หลังจากนั้นก็ใส่ กระเทียม กระเทียมนี้ประมาณสัก เจ็ดแปด กลีบนะครับ ใส่หอมแดง อันนี้ประมาณสัก สี่ถึงห้า ช้อนโต๊ะนะครับ ใส่หอมแดงมากกว่ากระเทียมนะครับ กะปินี้หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เครื่องแกงของทางเหนือนะครับ หรือว่าเครื่องแกงของทางอีสานนะ โดยส่วนใหญ่ก็ไม่จำเป็นต้องละเอียดมากก็ได้นะครับ เพราะว่าทางเหนือกับทางอีสานเนาะ อาหารก็คล้ายๆกันหรือว่าสไตล์ใกล้ๆกันนะครับ ไม่เหมือนทางภาคกลางนะครับ ถ้าเกิดเป็นภาคกลางเนี่ยก็คือเครื่องแกงจะต้องละเอียดยิบนะ แต่เครื่องแกงทางอีสานแล้วก็ทางเหนือนี่ก็ไม่จำเป็นต้องละเอียดนะครับ นะครับ หลังจากพอพอละเอียดนะ ไม่ถึงละเอียดมากก็ได้นะครับ ได้แล้วนะครับ เราก็ใส่น้ำปลาร้าลงไปเลยนะ
ประมาณนี้
อันนี้ปลาร้านี่เราใส่อยู่ที่สองช้อนโต๊ะนะครับ หรือถ้าใครชอบมากกว่านั้นก็เดี๋ยวเราไปเติมอีกทีตอนขณะที่แกงเนาะ เรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จนะครับ เครื่องแกงสำหรับแกงขนุนนะนะครับ อันนี้หมูนะครับ กระดูกหมูนะ เราต้มไว้แล้วนะครับ อ่า พอให้มันมันนุ่มเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะใส่เครื่องแกงลงไปเนาะ ครับ วันนี้เราจะแกงด้วยเชฟ เชฟพี่พรนะครับ อ่า วันนี้อ่ะ ฮัลโหลหน่อยเชฟพี่พรนะครับ อันนี้อ่า อ่า ใส่เครื่องแกงนะครับ ที่เราโขลกลงไปนะครับ อ่า อ่า แบบนี้เลยนะครับ ก็ดูเครื่องแกงนะครับ ไม่จำเป็นต้องซีเรียสนะครับ ว่ามันละเอียดหรือไม่ละเอียดนะครับ เอาแบบนี้แหละนะ กินแบบง่ายๆ อยู่แบบง่ายๆเนาะ พอดีเราอยู่ครัวต่างแดนนะครับ เราก็หาวัสดุอุปกรณ์เท่าที่จะมีนะ แล้วก็แกงเนาะ ใช่ไหมเชฟ
ค่ะ
อ่า อ่า หลังจากนั้นเราก็จะใส่
ไม่อร่อยด้วย
อ่า นี่นะครับ นี่คือขนุนกระป๋องนะ อันนี้สามกระป๋องนะครับ อ่า นี่เราเคี่ยวไปสักพักหนึ่งนะ เราก็จะปรุงด้วยน้ำปลานะครับ อันนี้ อ่า เราใส่น้ำปลาอยู่ที่ประมาณสัก
สองช้อนโต๊ะ
สองช้อนโต๊ะนะครับ อืม แล้วก็ชิมดูอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าอ่อนปลาร้าให้ใส่ปลาร้าเพิ่มนะครับ อ่ะ จากนั้นเราก็จะเติมปลาร้าอีก ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ อ่า เราจะใส่มะเขือเทศนะครับ ต่อไป อ่า มะเขือเทศนะ
เทให้แตก
นะครับ หลังจากที่เราใส่มะเขือเทศไปแล้วนะมะเขือเทศมัน มันมันแตกแล้วนะครับ หรือมันเปื่อยแล้วนะครับ ก็ใส่ใบ ใบชะพลูหรือใบชะอมได้เลยนะครับ แต่อันนี้เราไม่ใช่ใบชะพลูนะครับ อันนี้เป็นใบเอ่อ ใบคะน้าฝรั่งนะอ่าใบสีเขียวทั่วไป ถ้าไม่มีใช้ใบผักขมก็ได้นะครับ
สปริงกรีน
อ่าสปริงกรีนนะครับอ่า เห็นไหมคล้ายๆเลยนะคะเห็นไหมอันนี้คือพอกินได้นะครับสำหรับการที่เราอยู่เมืองนอกแล้วก็เราสามารถกินอาหารบ้านเราได้นะครับ ถึงแม้ไม่เหมือนมากแต่ก็สามารถที่จะรับประทานได้คล้ายๆกันได้นะครับ
ก็อร่อย
อ่าอร่อยนะครับ เห็นอ่าเดี๋ยวดูหน้าเชฟเขาทำก่อนนะ เชฟเขาบอกว่าอร่อยแล้วนะครับนี่อ่า
อร่อยแล้วนะ
นะอ่ายืนยัน
ชิมให้ดูนะคะ
อ่า ยืนยันนะครับว่าอร่อยแล้วนะครับน่าเห็นไหมเชฟเขาบอกว่าอร่อยแล้วนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ
อร่อยอร่อย
ถ้าใครชอบนะครับ ช่วยกดไลค์นะครับ Subscribe นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ อ่านะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะครับ อือหือกลิ่นนี้หอมมากนะครับ คล้ายๆกับที่อยู่บ้านเราเลยนะครับ ถึงแม้จะไม่มี ขนุนสด แต่เราก็มีขนุนกระป๋องนะครับสำหรับการแกงขนุนวันนี้นะครับ